สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้เนี่ยมีกิจกรรมใหม่นำ skin เก่ามาให้เราสุ่มนั่นเองครับผมนั่นก็คือ skin ของซูก้า คิวเลน และวอลค่ะนั่นเองครับผมเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าเริ่มต้นแค่สามคูปองเท่านั้นเองนะครับผมโอ้โหถูกมากๆวันนี้นะครับผมผมมีงบมาสามร้อยเจ็ดสิบสองคูปองจะลองสุ่มให้หมดคูปองเลยดูซิว่าจะเหลือกี่ช่อง มาครับผมเริ่มกดกันเลยช่องแรกไม่ต้องแสดงอีก โอ้ได้ลูกแก้วนะครับ ต่อมาเก้าคูปองต่อไปครับผม บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับต่อมา สิบเก้าคูปองเพิ่มทีละไม่เยอะนะ อ่าได้คัมภีร์ขั้นสูงสิบชิ้นนะครับ ยี่สิบเก้าคูปองต่อไปครับ อ๋อหนึ่งเออได้รูนนะครับผม ต่อมาสามสิบเก้าคูปองครับ ได้ห้าคัมภีร์นะครับผมเจ็ดสิบเก้าคูปองต่อไปครับผมโอ้โหช่องเหลือน้อยแล้วนะ อ่าได้เหรียญนาคอสนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบเก้าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ มาเริ่มสุ่มกันเลย โอ้ได้เหรียญ อุ้ยเหลืออีกแค่สองช่องเองนะครับผม ก็คือช่องต่อไปเนี่ยจะเป็นคูปองอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมแต่ช่องสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมลองเดาสิครับว่า มันจะกี่คูปองถ้าให้ผมเดานะผมเดาอยู่สองราคาก็คือสอง สองสี่เก้าหรือไม่ก็กระโดดไปห้าร้อยเก้าสิบเก้าเลย เนี่ย ผมกลัวผมกลัวสุ่มไปแล้วแบบเสียดายคูปองอ่ะก็คือ เหลือไปสองช่องดีกว่าคุณผู้ชมลองไปเดากันนะครับผมว่าช่องสุดท้ายจะกี่คูปอง และส่วนตรงนี้นะครับผมผมสามารถเปิดหีบสมบัติได้ทั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับผมผมจะลองเปิดดูนะครับ มากดครั้งเดียวไปเลยห้าครั้งที่เหลือสองครั้งก็กดทีละครั้งเอาละกันนะครับผม ห้าครั้งนี้นะครับผมได้คัมภีร์มานะครับผมแล้วก็เหรียญ Butterfly แล้วก็ skin นะครับผมที่เราจะต้องได้อยู่แล้วนะครับผม อ่าเปิดทีละครั้งก็ได้เกลือนะครับช่างมันไม่เป็นไรครับ <laughs> เสร็จแล้วนะครับผมมารับของที่กล่องจดหมายนะครับผม นี่เลยกดรับทั้งหมดไปเลยก็มีแต่เกลืออยู่แล้วอะ ไม่ต้องหวังอะไรมากหรอก <laughs> นี่นะครับผม อีเวนต์สำคัญก็คือ skin Dojo Master นะครับผมกับ Imperial Champion นะครับผมจะเป็นของก็จะเป็นของกิลเดอร์แล้วก็ของฟลอเรนติโนนะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีครบแล้วก็จะเป็นคัมภีร์ขั้นสูงสิบชิ้นนะครับผมซึ่งผมก็มี skin หมดแล้วก็แลกเป็นคัมภีร์ไปไปแล้วกันนะครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคูปองเนี่ยผมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะได้คัมภีร์เนาะ แลกรับเลยครับ โอเค ก็กดรับทั้งหมดไปนะครับผมรับเกลือไปนะครับผม บางอย่างก็ ก็ไม่ถือว่าเป็นเกลือเนาะ <laughs> ก็ใช้ประโยชน์ได้อยู่นะครับผม นี่ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการสุ่มถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย